เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สบยช จัดพิธีเปิดหอพระและเบิกเนตรพระพุทธชัยวัฒนยารักษ์ราชมหามงคล ได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเปิดหอพระและเบิกเนตรพระพุทธชัยวัฒนยารักษ์ราชมหามงคล และยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษม วัฒนชัย ประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี โดยมีนายนิยมเติมศรีสุข ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรือง ไตรเรืองวรวัฒน์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมการแพทย์ นายโชตินรินทร์ เกิดสม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมพิธี นายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสบยช กล่าวรายงานการจัดพิธี พระพุทธชัยวัฒนยารักษ์ราชมหามงคล เป็นพระพุทธรูปประจำสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี พระนาม พระพุทธชัยวัฒนยารักษ์ราชมหามงคล มีความหมายดังนี้ ชัยวัฒน์ สื่อความหมายถึงชัยชนะ การเอาชนะกิเลสหรือความทุกข์ ธัญญารักษ์ เป็นนามเดิมที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหามงคล สื่อความหมายถึงความสุข ความเจริญที่ยิ่งใหญ่หรือมากมาย องค์พระมีขนาดหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้ว หล่อด้วยทองเหลือง ปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธิ พระวรกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า พระหัตถ์ซ้ายหงายวางอยู่บนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำลงที่พระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพระธรณีในคราวที่พระองค์เอาชนะมารได้ ส่วนพระบาทขวาทับพระบาทซ้าย และมีตราสัญลักษณ์สถาบัน และชื่อพระพุทธรูป พระพุทธชัยวัฒนยารักษ์ราชมหามงคล ที่ผ้าทิพย์บริเวณฐานพระพุทธรูปประดิษฐานในหอพระทรงจตุรมุข เพื่อเป็นที่เคารพสักการะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้กับผู้มารับบริการและประชาชนทั่วไป ทั้งนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มอบผ้ายันพระนารายณ์ทรงครุฑประทับบนพระราหู แก่ผู้บริหาร ผู้มีเกียรติ และบุคลากร สบยช โดยภายหลังเสร็จพิธี สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เสด็จไปรดน้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ประจำสถาบัน ณ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข